มีความเชื่อเกี่ยวกับงูเรื่องหนึ่งนะครับที่เคยมีคนมาถามนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของงูที่ตายแล้วเนี่ยถ้าเราไปเหยียบนะครับบริเวณปากเขาโดนเขี้ยวพิษเขาเนี่ยเราจะเป็นอันตรายไหม คือคำถามนี้นะครับก็จะเป็นคำถามที่ถูกสอบถามกันมามากมายนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีวัตถุดิบในการทำนะครับคือการที่จะทำต้องใช้งูตายนะครับ วันหนึ่งนะครับจากประสบการณ์ในการที่เราเข้าไปเฝ้ารังของงูจงอางนะครับเราก็ได้มีโอกาสไปพบกับซากของงูจงอางเพศผู้ขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะสามารถตอบคำถามนี้ได้ครับลองไปดูกันครับว่าถ้าเกิดว่างูตายแล้วเนี่ยเขี้ยวพิษของเขาจะมีพิษส่งไหมถ้าเกิดเราเดินไปเหยียบจะเป็นอันตรายหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเค <coughs> ลองมาดูหน่อยสิ สรุปยาวเท่าไหร่พีท
4 เมตร 6 เซน
4 เมตรเซน ทะลุ4 เมตรไปเลยนะเสียดาย โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดู นะฮะเจ้างูจงอางตัวนี้นะก็ไหนๆเขา ตายไปแล้วเราก็จะใช้ประโยชน์จากซากนะ ตัวนี้เพิ่งตายใหม่ๆอ่ะคุณสังเกตว่า ตาเขาใสมากเลย ก็คือเพิ่งตายไม่นาน มันจะมี อาจจะโดนรถทับ
เมื่อกี้ตอนวัดเห็นมีรอย นี่เนี่ย
ตรงนี้ป่ะ
รอยเนี่ยแถวๆเนี้ย
อ๋อโอเคตรงนี้
กระดูกแตก
กระดูกมันเคลื่อน มันจะโดนทับ จน กระดูกแตกแล้วก็คงไปไม่ได้แล้วก็นอนพอดีพอแดดออกมาก็อาจจะตายได้ น่าสงสาร ก็ มันก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องทำใจนะผมไม่ชอบหรอกแต่มันก็ต้องเจอ คือเราก็จะต้องทิ้งความหดหู่ไปก่อนนะครับแล้วก็จะมาศึกษานะครับ หารายละเอียดของโครงสร้างของร่างกายงูเนี่ยจากซากนะฮะเพราะว่ามันก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ โอเคครับตัวนี้ก็คืองูจงอางนะครับ ซึ่งงูจงอางเนี่ยก็เป็นงูที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับต่อมพิษก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงต่อมพิษที่พิษเนี่ยก็จะถูกผลิตมาจาก ต่อมพิษอันนี้แหละซึ่งต่อมพิษนี้ก็เป็นต่อมที่พัฒนามาจากต่อมน้ำลายฮะ และ ต่อไปจากต่อมพิษเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าท่อน้ำพิษที่จะส่งน้ำพิษเนี่ยไปยังเขี้ยวพิษ เขี้ยวพิษอยู่ตรงไหนเดี๋ยวให้ดูนะฮะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมพิษย้อยออกมาเลยเห็นไหม เนี่ยครับคือผมไปกดตรงต่อมพิษเขาพอดีเลย นะน้ำพิษก็เลยออกมาด้วยเนี่ยฮะ เขี้ยวน้ำพิษ น่าจะอยู่ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะเนี่ย หยดมาเลย ก็คือ ตรงบริเวณเขี้ยวพิษเนี่ยก็จะมี เป็น เนื้อเยื่อบางๆหุ้มอยู่ครับ คราวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ยังตายไม่นานเท่าไหร่นะฮะพอผม จับอ้าปากออกมานะครับก็มี น้ำพิษออกมาด้วยนะฮะ นี่ฮะ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นน้ำพิษซึ่งพิษตรงนี้ก็ มีความรุนแรงเนี่ยฮะโอ้จะใส่มือละพิษก็จะเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดว่าสมมติงูตายแล้วเนี่ยเวลาผ่านไปพิษมันก็จะเน่าเหมือนเนื้อเยื่อส่วนอื่นๆนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังสามารถทำงานได้ในช่วงเวลานี้นะฮะ นี่เห็นไหมพอบีบก็ยังมีออก นี่ครับ พอบีบยังมีพิษออกมา นี่ครับ นี่ฮะดูปริมาณพิษสิครับ นี่ฮะ พิษยังค่อนข้างเยอะฮะ เนี่ย คือต่อมตรงนี้มันก็นะฮะผลิตพิษ ออกมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ซึ่งผมคิดว่าพิษมันก็เริ่ม คุณสมบัติเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วแหละเพราะว่ามันงูตายมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเห็นตรงนี้เนี่ยคุณจะรู้ว่า งูที่ตายไปแล้วนะครับ แต่คือยังตายไม่นานเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปบีบต่อมพิษเขานะครับหรือว่าไปเหยียบบริเวณเขี้ยวเขาเนี่ย พิษก็ยังสามารถที่จะออกมาได้ และพอพิษออกมานะครับก็คือว่ามันก็ยังสามารถทำอันตรายร่างกายเราได้ครับแต่ถ้าเกิดว่า ผ่านระยะเวลาไป นานแล้วจนงูเน่าเปื่อยนะครับถ้าเราไปเหยียบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือพิษเนี่ยมันสูญสลายความเป็นพิษแล้วแต่มันก็จะมีพวกเชื้อโรคพวกแบคทีเรียดังนั้นนะครับก็จะมีความเชื่อที่บอกว่างูตายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบ เขี้ยวพิษนะครับก็จะทำให้เราเสียชีวิตได้มันก็มีส่วนนะครับถ้าเกิดว่างูนั้นยังตายใหม่ๆหรือ งูอาจจะตายไปแล้วแล้วก็อาจจะ เน่าไปแล้วนะครับแต่ว่าเราไปเหยียบ สิ่งที่จะทำให้เราเสียชีวิตไม่ใช่พิษครับแต่จะเป็นพวกเชื้อโรคพวกแบคทีเรียนะครับที่อาจจะทำให้เราเกิดการติดเชื้อนะครับ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้หากเชื้อโรคนั้นรุนแรงแล้วก็ไม่รับการรักษาอย่างถูกวิธีแล้วก็ทันท่วงทีฮะ ก็นะครับ ขออนุญาตนะใช้ซากให้เป็นประโยชน์นะฮะก็ พิษตอนนี้อยู่ที่ นิ้วมือของผมนะฮะตอนนี้มันก็เริ่มตกเป็นผลึกคุณจะเห็นว่า ตรงบริเวณนิ้วผมดูนะฮะนี่ นิ้วผมตรงนี้เนี่ยจะมีบาดแผลอยู่นะครับ บาดแผลตรงนี้เนี่ยก็ถูกหนามเกี่ยวนะครับจากการทำงานตรงนี้แหละ ซึ่งพิษเนี่ย มันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดของเรานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผลแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นผิวหนังเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนอกจากอาจจะสร้างความระคายเคืองนะครับ ถ้าคุณเห็นน่ะมันจะมีบางส่วนที่เริ่มเกาะเป็นผลึกฮะเวลาแห้งพิษแห้งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายใจก็เดี๋ยวก็หาน้ำสะอาดมาล้างมันก็โอเคละ อ่ะโอเคฮะผมก็คงจะให้ เจ้าจงอางตัวนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างในหน่อยเผื่อจะมีพวกสัตว์กินซากมาใช้ประโยชน์จากซากมัน แล้วเราก็จะไปล้างมือ โอเคครับ